12 พฤษภาคมนี้กับกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ มีอะไรกันบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สำหรับผู้ปกครองและนักศึกษานะคะ ที่เดินทางมาถึงภายในวิทยาลัยแล้ว สามารถจอดรถที่ตรงสนามได้เลยค่ะ และสามารถลงทะเบียนได้ที่อาคาร 3 ค่ะ สำหรับผู้ปกครองและนักศึกษาที่เดินทางมาถึงภายในวิทยาลัยแล้วนะคะ สามารถตรวจสอบรายชื่อนะคะ ได้ที่อาคาร 3 อาคารนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีน้องๆเฟรชชี่ใหม่ทุกคนเลยนะคะ หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ซึ่งการปฐมนิเทศเนี่ยไม่ได้มีแค่การเข้าร่วมประชุมเท่านั้น การปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ เป็นกิจกรรมที่ทางวิทยาลัยจัดทำขึ้น เพื่อให้น้องๆ ได้รู้จักกับสถานศึกษา กฎ ระเบียบ ข้อบังคับ รวมถึงการบริการต่างๆ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนักศึกษานะคะ เดี๋ยวมาลงทะเบียนก่อนนะเซ็นชื่อนามสกุลนะคะ โอเคเรียบร้อยเนาะ ตรงนี้เนี่ยครูนะคะจะมี QR code ให้นะคะลูกไม่ว่าจะเป็นรายต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับรถรับส่งนะคะ คู่มือการศึกษานะคะของนักศึกษาทุกอย่างเลยจะอยู่ในนี้ทั้งหมด เดี๋ยวหนูสแกน QR code เข้ากลุ่มก่อนนะคะ ก่อนเดินทางกลับนะคะ อย่าลืมมาแวะทานก๋วยเตี๋ยวในตำนานบ้านเพชร ซึ่งเป็น signature ของทาง PM Tech กันด้วยนะคะ